โอ้
ไปดิปะแดกข้าวกัน
มาลงลิฟต์แล้วกัน
เมื่อคืนมึงไปไหนมาวะ กูจะไปยืมชีที่ห้องมึง แต่ว่าห้องมึงเนี่ย เสือกปิดไฟมืดใช่
ไปฟิตเนสไง
ฟิตเนสอะไรกันครับ5 ทุ่มก็ยังไม่กลับ
ไปกินข้าว
ร้านก๋วยเตี๋ยวหน้ามอ
เฮ้ย มึงรู้ได้ไงวะ
ฉายาไอบีมนักสืบเวรดึก ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยหรอกนะครับคุณคิด อย่างน้อยเนี่ย ไอมิ่งก็ดังจะตาย ดังพอๆกับไอป่าเลยมั้งเนี่ย
ก็ไปกินเฉยๆแหละ จะมีอะไรมากมายวะ
หรือว่ามี แต่มึงไม่บอกกูวะ
เฮ้ย บ้าอะไรของมึงเนี่ยนั่งจับผิดกูทำไมวะ ไอ้เปล่าชีทมาเลย
เฮ้ย เอาไปทำอะไรวะ กูไม่ได้จดอะไรไว้เลยนะ
มึงอย่ามาเปลี่ยนเรื่องเลย นี่ท่าทางแก๊งหมอเถื่อนของกูเนี่ย จะมีแฟนเป็นผู้ชายไปอีกหนึ่ง
นี่คนเดียวก็พอนี่ไอ้ป่า
สักวันนะ มึงต้องเสร็จน้องมิ่งแน่ๆเลย
มึงไปเอาความมั่นใจมาจากไหนวะ
กูไม่ได้มั่นใจในตัวมึงไว้เพื่อน แต่กูมั่นใจในตัวไอ้มิ่งต่างหากล่ะ เพราะคารมของมันเนี่ย จะทำให้มึงหวั่นไหวได้เลยอะ
โอ้ยบ้าเดี๋ยวกูเอาปากกาจิ้มเลย มึงก็รู้ว่ากูชอบผู้หญิงมาแล้วตั้งกี่คน แล้วอยู่ๆก็จะมายัดเยียดให้กูชอบเด็กผู้ชายโง่ๆคนหนึ่ง บ้าเปล่าวะ เอาคืนมาเลย
มันไม่เกี่ยวหรอกว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย มันขึ้นอยู่กับว่า มึงรักคนคนนั้นหรือเปล่า
อ่ะ โอเคพวกมึง ถึงมันจะหล่อยังไงแล้วก็ตามนะ แต่กูก็ไม่มีวันชอบมันโอเคปะ ยกเว้นแต่ว่า มันจะน่ารักมุ้งมิ้งแบบน้องวาโยของมึงอะ
อืม
ไอ้บ้า เราเล่นครับลูกพี่
เออ ไอ้ป่าแล้ววันนี้มึงไม่ไปหาน้องวาโยของมึงเหรอวะ
ไม่อะ น้องเขาไม่อยากให้กูไปดูเขาซ้อมเปียโนอะ เฮ้ยสุธี
ครับ
มานี่ดิ
ดีครับ
นี่ครับ วันนี้ไม่มีซ้อมเหรอวะ
อ๋อวันนี้เขาให้ถ่ายโปสเตอร์คณะอะพี่
แล้วเย็นนี้มึงต้องไปซ้อมปะ
ซ้อมครับ
กี่โมงวะ
โอ้ยน่าจะดึกเลยอะพี่เนี่ย blocking กัน2-3 รอบแล้วก็ run through ครับ
โห นี่มันประกวดดาวเดือนหรือว่าประกวดร้องเพลงวะเนี่ยจริงจังเลยขนาดนี้วะ
เออ สู้ๆนะ
ขอบคุณครับ
เพื่อนๆ กูหิวแล้วว่ะ แดกข้าวกัน
กูว่ายาวแล้วว่ะมึงดูนู่นดิ มีคนมาหามึงอะ
เฮ้ย เฮ้ย
หยุดมึงอยู่นี่เลย
พวกกูสองคนน่ะ ไปกันก่อนนะเว้ยไอ้คิตตี้
โชคด
โชคดี
ี
ไปแล้ว
คิตตี้อะไรอะพี่
ยุ่ง มาทำไมวะ แล้วกูจะเขียนทำไมเนี่ย
ก็ ผมจะไม่ได้เจอพี่เลยอ่ะจนถึงวันประกวด ก็เลยแอบมาดูอ่ะ เอ้า พี่จะย้ายทำไมเนี่ย
ก็มึงมันโรคจิต ถามจริงเหอะ มึงแอบมาดูกูกี่ครั้งแล้วเนี่ย
3 ครั้ง แต่เนี่ยครั้งแรก ที่พี่รู้ตัว
ไอ้บ้า
เขินนะดิ
เขินป้ามึงดิ
เออพี่ ผมเช็คมาแล้วนะจากคนที่กดไลค์รูปประกวดเดือนผมอะ ทำไมไม่มี Facebook พี่มากดไลค์อะ
กูไม่ค่อยได้เล่น
งั้นพี่ก็เล่น คืนนี้เลยไปกดไลค์รูปผมด้วย
มึงนี่ก็โรคจิตเนาะ มาส่องกูละยังจะตามไปเช็คอีกว่ากูกดไลค์มึงหรือเปล่า บ้าป่ะ คนก็ไลค์มึงเป็นพันแล้ว
ก็กำลังใจจากพี่อะ มันสำคัญกับผมไง
เฮ้ย
เดี๋ยวผมไปส่งพี่ที่โรงอาหารอ่ะผมก็ต้องไปซ้อมต่อแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ย
อย่าลืมสัญญาของเราแล้วกัน
สัญญาของมึงคนเดียวดิ
เตรียมไปเดทกับผมอีกรอบได้เลยเข้าใจไหมคิดแคท สวัสดีครับ ผมมิ่ง มิ่งขวัญเดชปัญญา ตัวแทนจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยกันตพัฒน์ยังไงก็อย่าลืมเชียร์ผมด้วยนะครับ
เฮ้ย มีใครโทรผ่าน